สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีประกาศผลการประกวดคลิปสั้นรณรงค์ลดอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ของนักศึกษาในจังหวัดลพบุรีสำหรับการประกวดคลิปสั้นรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ของนักเรียนนักศึกษาจังหวัดลพบุรีตามโครงการ วัฒนธรรมความปลอดภัยสร้างวินัยจราจรในสถานศึกษา โดยแบ่งเป็น 4 ระดับได้แก่ระดับประถมศึกษาตอนปลายป.4 ถึงป.6 รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมทองแท่งทีมจากโรงเรียนวัดทองแท่งนิตยาราม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นม.1 ถึงม.3 รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมละครกูหะนะ จากโรงเรียนวัดศรีทรัพย์ศรีเจริญธรรม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายม.4 ถึงม.6 ปวช รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมลองกองโปรดักจากโรงเรียนพัฒนานิคม และระดับอาชีวศึกษาอุดมศึกษา ปวส ถึงระดับมหาวิทยาลัย รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมต๊อดแตดทางโค้งสู่นิพพานวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี
เฮ้ยน้อง เฮ้ยน้อง เฮ้ยเหี้ยน้อง
อะไรพี่
ทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย
ไปหาผัว
มึงทำตัวปอดแหกไม่ได้นี่ใครเขาใส่กันมึงแหกตาดูสิขี้ขาดตาขาวชิบหาย
ไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุมา มันไม่คุ้มเลยนะครับ ตามประมวลกฎหมายมาตรา 122 วรรคที่ 1 ผู้ใดขับขี่และโดยสารรถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัยที่จัดทำขึ้นโดยเฉพาะเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุครับ หากฝ่าฝืน จะไปแล้วกูรีบ
ผมไม่ใส่แล้วมันได้อะไร
แข็งแรงด้วย
ชิบหายแล้ว
เยอะมาก กูบอกพวกมันพวกมันยังไม่เชื่อกูเลย
เรื่องเหี้ยอะไรกัน
ไหนเลยอ่ะ
คือว่า